กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับกับผมนายณัฐธีร์ โกศลพิศิษฐ์ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการติดตามสถานการณ์โลกที่มีผลกระทบต่อไทยและอาเซียนได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รายงานผลการพิจารณาศึกษาข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในสองด้านนะครับด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมและวัฒนธรรมต่อที่ประชุมวุฒิสภา มีใจความดังนี้ครับท่านประธานครับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นในปีนี้สร้างผลกระทบเชิงเศรษฐกิจในหลายมิติอย่างยิ่งนะครับ ในระหว่างที่การเจรจาด้านความมั่นคงทางการทูตมีความคืบหน้าและมีทิศทางที่ชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ การเจรจาด้านเศรษฐกิจเองก็ควรเร่งดำเนินการนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสามระยะเช่นเดียวกันครับระยะแรกคือระยะเร่งด่วนกรมศุลกากรและกรมการค้าต่างประเทศเองก็ควรจะออกมาตรการที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการนำเข้าการส่งออกสินค้าที่จำเป็นทั้งสินค้าอุปโภคบริโภควัตถุดิบอุตสาหกรรมและสินค้าเกษตรเราอาจจะเรียกว่าเป็นช่องทางสีเขียวนะครับเพื่อให้สินค้าเหล่านี้สามารถเกิดการค้าตามแนวชายแดนได้อย่างเร่งด่วนนะครับนอกจากนั้นกระทรวงการต่างประเทศควรจะเพิ่มบทบาทด้านการทูตเชิงเศรษฐกิจได้เจรจากับทางการกัมพูชานะครับเพื่อให้การค้าชายแดนในด่านสำคัญนั้นกลับมาเริ่มต้นให้ไวยิ่งขึ้น นอกจากนั้นครับเรื่องของการจัดการแรงงานก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับการเข้าเมืองมาอย่างประเทศไทย กรมการจัดหางานก็ควรจะเตรียมการรับรองแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการขึ้นทะเบียนแรงงานโดยเฉพาะแรงงานฝีมือครับให้มีความสะดวกในการเข้าสู่ระบบแรงงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องสามารถป้องกันการลักลอบการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายได้นะครับ รวมไปถึงมาตรการประกันรายได้ขั้นต่ำครับสำหรับแรงงานที่เกิดการว่างงานชั่วคราวจากการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ ส่วนระยะที่สองครับรัฐบาลควรมีการสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้ครับก็แนะนำว่าสสวและ เอส เอ็ม อี Bank ควรจัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำรวมถึงกองทุนฟื้นฟูพิเศษสำหรับผู้ประกอบการตามแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้นะครับ นอกจากนี้ครับทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและหอการค้าจังหวัดชายแดนเองก็ควรจะเพิ่มบทบาทในการเป็นผู้ประสานงานความต้องการของผู้ประกอบการตามแนวชายแดน เพื่อสามารถมาเป็นนโยบายให้กับภาครัฐจะได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดกับภาคธุรกิจและพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนได้เช่นกัน ส่วนระยะที่สามถัดมาครับอันนี้ควรจะเน้นไปที่การบูรณาการข้อมูลและการสื่อสารทางเศรษฐกิจนะครับทั้งการเพิ่มงบกลางด้านเศรษฐกิจชายแดนที่มีความยืดหยุ่นและต้องเบิกจ่ายได้อย่างรวดเร็วครับนอกจากนี้การเสริมสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็น รัฐบาลเองก็ควรจะเพิ่มความร่วมมือกับมิตรประเทศในอาเซียนผ่านกรอบความร่วมมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยที่เป็นภาคีนะครับทั้งยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือว่า แอคเม็กซ์ นะครับรวมไปถึงโครงการความร่วมมือในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือว่า จี เอ็ม เอส อันนี้ก็เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจชายแดนให้กับประเทศไทยของเราต่อไปด้วย ท่านประธานครับในส่วนต่อไปนั่นคือการดำเนินการด้านสังคมและเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็ต้องดำเนินการคู่ขนานกันไปซึ่งก็มีสามระยะในการดำเนินการคู่ขนานกับการ ด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ สามระยะดังกล่าวประกอบไปด้วยระยะเร่งด่วนครับรัฐบาลควรจะเริ่มต้นฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกันก่อนนะครับให้มีการส่งเสริมบทบาทของชุมชนท้องถิ่นตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการกับข่าวปลอมครับอันนี้ให้ยกระดับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งชาติภายใต้กระทรวง ดี อี หรือว่ากระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคมและสังคมนะครับและต้องทำคู่ขนานกับการเร่งสร้างทัศนคติใหม่ที่ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศด้วย ระยะที่สองต่อมาครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะฟื้นฟูโครงการความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศนะครับซึ่งณตอนนี้ถือว่าหยุดชะงักไปนะครับรวมไปถึงการประยุกต์ใช้การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ครับเช่นการทำรายงานที่มีเนื้อหาเชิงบวกต่อการอยู่ร่วมกันของพี่น้องชาวไทยและกัมพูชาอย่างสันติ ส่วนระยะถัดมาซึ่งถือว่ามีความสำคัญในระยะยาวนะครับนั่นคือให้ไทยและกัมพูชาจะต้องฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการศึกษาและวัฒนธรรมร่วมกัน ภายหลังจากเหตุการณ์ความขัดแย้งได้ยุติลงนะครับ การศึกษาก็ต้องเน้นที่กระทรวงศึกษาธิการของทั้งสองประเทศครับควรจะมีบทบาทในการทบทวนและปรับเนื้อหาบทเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาด้านประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติที่เผชิญร่วมกันมาให้เป็นแบบเรียนที่จะส่งเสริมความเข้าใจระหว่างทั้งสองประเทศแล้วก็นำมาสู่สันติภาพในระยะยาวนั่นเองครับขอบคุณครับ